เรามาทบทวนขนาดของมุมแต่ละชนิดกันนะคะ มุมชนิดแรกนะคะก็จะเป็นมุมแหลมค่ะ มุมแหลมคือมุมที่เล็กกว่ามุมฉาก มีขนาดมากกว่าศูนย์องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศาค่ะ ต่อมาเป็นมุมฉากค่ะ มุมฉากก็คือมุมที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศาค่ะ ต่อมาจะเป็นมุมป้านนะคะ มุมป้านก็คือมุมที่ใหญ่กว่ามุมฉาก มีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่ว่าจะน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ มุมตรง มุมตรงคือมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ต่อมามุมสุดท้ายนะคะ เป็นมุมกลับค่ะ มุมกลับก็คือมุมที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ว่าจะน้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ อ่ะ ทีนี้ลักษณะของมุมแต่ละชนิดนะคะ แต่ละองศา จะมีลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเรามาลองวาดกันดูนะคะ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มที่มุมแหลมก่อนค่ะ มุมแหลมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมุมที่เล็กกว่ามุมฉาก มีขนาดมากกว่า ศูนย์ องศา แต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา ก็คือว่ามุมที่อยู่ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึงน้อยกว่า เก้าสิบ เนี่ย ถือว่าเป็นมุมแหลมหมดเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองวาดกันเลย อ่ะ ถ้าเรา ถ้าเราอยากให้มุมที่เราต้องการวาดเนี่ยมีขนาดสัก สามสิบ องศา อันนี้ก็ สามสิบ องศาเนี่ยก็ยังคงอยู่ในมุมแหลมอยู่นะคะ วิธีการนะคะ เราก็ดูเลยว่าจุดที่เราต้องการจะกางองศาของมุมเนี่ย ให้มันเป็นจุดไหนนะคะ ให้มันอยู่ข้างไหนของส่วนของเส้นตรง เราก็เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ถ้าเราเลือกฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็ให้ตรงกลางของไม้โปรเทคเตอร์นะคะ อยู่ตรงกลางตรงนี้เลยค่ะ ส่วนเส้นนะคะก็ให้ทาบกับเส้นศูนย์องศาแบบนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะสร้างมุม สามสิบ หรือ ยี่สิบ องศานะคะ เราก็ดูค่ะ ขอแค่ไม่เกิน เก้าสิบ ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะสร้างกี่องศา อ่ะ สมมุติเราจะสร้าง สามสิบ องศา เราก็จุดไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็นำไม้บรรทัดตรงธรรมดานะคะ ทาบแบบนี้ โดยให้ลากจากจุดที่เราให้เป็นจุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ ลากผ่านเส้นนี้ หรืออาจจะไม่ผ่านไม่ถึงก็ได้นะคะ แล้วแต่เราค่ะ ขอแค่ให้มันกลางเท่ากับ สามสิบ องศาที่เราทำเครื่องหมายไว้นะคะ อ่า แบบนี้เลยเราก็วาดเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่ขนาดองศาไว้ด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของมุมที่กาง สามสิบ องศานะคะ อ่ะ ต่อมาเราจะลองสร้างกันอีกสักหนึ่งมุมนะคะ อ่ะ เอาสักกี่องศาดี เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนข้างบ้างล่ะ เราไม่ให้ตรงนี้เป็นจุดหมุนหรือจุดศูนย์กลางบ้าง เราจะย้ายมาฝั่งนี้บ้างค่ะ อ่ะ เราลองดูว่าเราจะสร้างกันสักกี่องศาดี อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องดูว่าศูนย์องศาเนี่ยมันอยู่รอบนอกหรือรอบในนะคะ ถ้าเราสังเกตไม้โปรเทคเตอร์นะคะ จะมีองศาขนาดองศาด้านในแล้วก็ด้านนอกด้วยนะคะ เราก็ต้องดูว่าศูนย์องศาของเราเนี่ยอยู่วงนอกหรืออยู่วงใน แต่ถ้าเราเราเลือกจุดศูนย์กลางหรือจุดที่วัดขนาดของมุมตรงนี้นะคะ เป็นฝั่งด้านขวานะคะ ก็ลองดูไม้ของเรานะคะ อันนี้ก็มันจะอยู่วงนอกนะคะ เราจะใช้วงนอกในการกางองศาเนาะ อ่ะ เราก็ดู เราจะสร้างกี่องศา ขอแค่ไม่เกิน เก้าสิบ ก็คือได้หมดเลยนะคะ อ่ะ สมมติ อันนี้เราจะสร้างสัก เจ็ดสิบ องศา เราก็ดูว่ากลาง เจ็ดสิบ เนี่ย มันอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็ทำสัญลักษณ์จุดไว้ก่อน อ่ะ พอจุดเสร็จ เราก็เอาไม้บรรทัดของเรานะคะ ลาก โดยที่กลางไม้บรรทัดนะคะ ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางหรือจุดหมุนนะคะ กางไม้บรรทัดไปให้มันผ่านตรงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ แต่ว่าเราอาจจะลากไม่ถึงก็ได้นะคะ ไม่ต้องลากผ่านตรงนั้นก็ได้ค่ะ ขอแค่ให้ไม้บรรทัดเนี่ยมันกางองศาไปตรงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็ได้แล้ว เจ็ดสิบ องศา อ่ะ ต่อมา มุมฉากบ้างค่ะ มุมฉากก็คือมุมที่มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา อ่ะ ก็คือเขาจะระบุเลยว่าต้อง เก้าสิบ องศาเท่านั้นนะคะ ถ้าเราจะสร้างนะคะ เราก็ อ่ะ ลากเส้นฐานก่อน เส้นข้างล่างก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาไม้โปรเทคเตอร์นะคะ วัดดูว่า เก้าสิบ องศาอยู่ตรงไหน เราก็จุดไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็วางไม้บรรทัดให้เท่ากับ เก้าสิบ องศาที่เราได้กางไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นตั้งฉากแบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้แล้ว มุมฉากที่มีขนาด เก้าสิบ องศาค่ะ ต่อมาเป็นมุมป้านค่ะ มุมป้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก ก็คือมากกว่า เก้าสิบ องศาแต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ทีนี้เรามาลองสร้างกันเลย มุมป้าน ลองสร้างสักสองขนาด อ่ะ ทีนี้ต้องมากกว่า เก้าสิบ องศา ก็คือ เท่าไหร่ดี หนึ่งร้อย องศา อ่ะ ลอง หนึ่งร้อย องศา เดี๋ยวเราจะให้ ปลายของส่วนของเส้นตรงทางฝั่งซ้ายนะคะ เป็นจุดกึ่งกลาง หรือว่าเป็นจุดหมุนจุดศูนย์กลางนั่นเอง เราก็ดู ศูนย์ องศา ศูนย์ องศาในที่นี้นะคะ ดูวงในค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับไม้โปรเทคเตอร์ของนักเรียนด้วยนะคะ ว่าจะอยู่วงนอกหรือวงใน อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขยับนิดนึง เนื่องจากแสงมันตกกระทบนะคะ จะมองไม่เห็น อ่ะ ทีนี้เราต้องเอามากกว่า เก้าสิบ เก้าสิบ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นี่ให้ดูข้างในนะคะ ถ้าเราจะเอาสัก หนึ่งร้อย องศา เราก็ต้องรู้ว่า หนึ่งร้อย องศาเนี่ยกลางเลย เก้าสิบ ไป เลย เก้าสิบ ไป เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ จุดไว้นะคะ อ่ะ ให้แค่พอมองเห็นนะคะ จากนั้นให้เรา ลากค่ะ โดยที่ไม้บรรทัดนี้ที่เอามาทาบนะคะ ก็ให้เราวัดจากจุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ หรือจุดหมุนนะคะ ให้ผ่านไปยัง ตรงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ แต่ไม่ต้องถึงก็ได้นะคะ ขอแค่ให้ไม้บรรทัดกลางเท่ากับองศาที่เราวัดไว้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขนาดขององศาของมุมเลยค่ะ หนึ่งร้อย องศา แบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อมาเราลองสร้างอีกสักมุมหนึ่ง อ่ะ จะเอากี่องศาดี เรา เราเปลี่ยน จุดหมุนบ้าง อ่ะ เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งขวาค่ะ อ่ะ ทีนี้ เอาไม้บรรทัดทาบนะคะ เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งขวา ตรงนี้เป็นจุดหมุนหรือจุดศูนย์กลางนะคะ เอาให้ตรงจุดศูนย์กลางค่ะ ดูเส้นศูนย์องศาค่ะ ศูนย์องศา อยู่รอบไม้บรรทัดรอบนอกนะคะ ก็คือมุมป้านเนี่ยจะต้อง ที่สร้างเนี่ยจะต้องมากกว่า เก้าสิบ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เรา สร้างสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ เราลองดู ศูนย์องศาดูรอบนอกค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ตรงไหน เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ แบบนี้เล็กๆนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วให้เรานำไม้บรรทัดธรรมดาเนี่ย เหมือนเดิมค่ะ ลากไปเลย จะลากถึงหรือไม่ถึงก็ได้นะคะ ให้ขึ้นอยู่กับความ สวยงามนะคะ เราจะไม่ลากสั้นหรือยาวจนเกินไปค่ะ อ่ะ เราก็จะได้แล้ว มุมป้านที่มีขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมุมป้านเช่นกัน ขอแค่ให้มันมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็จะเป็นมุมป้านค่ะ ต่อมาเป็นมุมตรงค่ะ มุมตรงก็คือมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะ ทีนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี่ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราแค่ลากเส้นตรงเส้นหนึ่ง ขอแค่ให้เป็นเส้นตรงค่ะ ลากให้ตรง แล้วก็ กำหนด จุดหมุนตรงกลางแบบนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วค่ะ มุมตรงก็คือเส้นตรงนั่นเอง แบบนี้ค่ะ อ่ะ ต่อมามุมกลับค่ะ มุมกลับก็คือมุมที่มีขนาดมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ แต่น้อยกว่าสามร้อยหกสิบองศา อ่ะ อันนี้เราจะสร้างยังไงดี อ่ะ เราสร้างเส้นขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้น มากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่น้อยกว่าสามร้อยหกสิบ ให้ถือว่าเป็นมุมกลับ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราจะสร้างมุมสัก สามร้อย สามร้อยสี่สิบองศา อ่ะ เราจะใช้วิธีการหักลบมุมนะคะ ครึ่งบนหนึ่งร้อยแปดสิบ ครึ่งล่างหนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ รวมกันเป็นสามร้อยหกสิบองศา ทีนี้ถ้าเราจะสร้างสามร้อยสี่สิบองศา เราก็มาดู เราให้ เราให้ส่วนปลายของส่วนของเส้นตรง ฝั่งซ้ายเป็นจุดหมุนนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ จะสร้างสามร้อยสี่สิบองศาค่ะ เรามาดูค่ะ ถ้าเราใช้วิธีการหักลบ สามร้อยหกสิบ ลบ สามร้อยสี่สิบ ก็จะต่างกันอยู่ที่ ยี่สิบ องศาใช่ไหมคะ เราก็มาดู เส้นศูนย์องศา แล้วเราก็ วัดมา ยี่สิบ องศานะคะ โดยที่ให้ ส่วนปลายของส่วนของเส้นตรงฝั่งซ้ายเป็นจุดหมุนนะคะ วัดมา ยี่สิบ องศาค่ะ ทำสัญลักษณ์จุดไว้แบบนี้ค่ะ อ่ะ แล้วเราก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ไม้บรรทัด ลากค่ะ อ่ะ ถ้าเราดู ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเหมือนมุมแหลมเลยใช่ไหมคะ ที่มีมุม ยี่สิบ องศา แต่ ถ้าเราใส่องศา แบบนี้ อ่ะ เราใส่ขนาดของมุมแบบนี้นะคะ ก็จะได้มุม สามร้อยสี่สิบ องศา นั่นเอง เป็นมุมกลับนะคะ แต่ถ้า เราใส่ขนาดของมุมข้างในตรงนี้นะคะ มันก็จะมีขนาด ยี่สิบ องศานั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราลองสร้างเพิ่มอีกสักหนึ่งมุมค่ะ อ่ะ เราลองอีกสักหนึ่งมุมนะคะ อ่ะ เอาสักกี่องศาดี เอาสัก สามร้อยสามสิบ องศา อ่ะ ถ้าเราต้องการที่จะสร้างมุม สามร้อยสามสิบ องศานะคะ เราก็ เอา สามร้อยหกสิบ เนี่ยลบ สามร้อยสามสิบ ก็คือส่วนต่างขององศาของมุมคือ สามสิบ นะคะ เราก็วัดขนาดของมุมมาเลยว่า สามสิบ องศาค่ะ อ่ะ ทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ แล้วเราก็ลากเส้นค่ะ จากจุดหมุนหรือจุดศูนย์กลางนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องถึงก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่าถึงเนี่ยมันอาจจะยาวเกินไปนะคะ อ่าแล้วเราก็ทำสัญลักษณ์มุมกลับค่ะ เราก็จะได้มุมที่มีขนาด สามร้อยสามสิบ องศาค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้ก็ มาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามุมแต่ละชนิด แต่ละขนาดเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ มุมแหลมก็คือมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก ซึ่ง มันจะมากกว่าศูนย์องศาแต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศาค่ะ ต่อมามุมฉากค่ะ มุมฉากก็คือมุมที่มีขนาด เก้าสิบ องศา ต่อมามุมป้านค่ะ มุมป้านคือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก ซึ่งจะมีขนาดมากกว่า เก้าสิบ องศา แต่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ต่อมาเป็นมุมตรง มุมตรงก็คือมุมที่มีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ มุมกลับค่ะ มุมกลับก็คือมุมที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่น้อยกว่า สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ อ่ะ ก็ ขอจบ เรื่อง การทบทวนขนาดของมุมแต่ละชนิดไว้เพียงเท่านี้นะคะ